คนที่ถึงขนาดว่าติดจนแบบ ขอโทษเขาใช้คำว่าบ้าแบรนด์บ้ายี่ห้อเนี่ย
อืมค่ะ
เขาบอกว่ามันจะต้องมีการบำบัด
แบรนด์ก็คือเรื่องของการ
อืม
วาง ภาพลักษณ์
อืม
ของเราลงไปในใจคนอื่น
อืม
อยากให้คนอื่นเห็นเราแบบไหนนั่นคือ branding ค่ะ
เวลามองเรื่องของแบรนด์เนี่ยไม่ได้มองที่ว่าราคาเท่าไหร่แต่มองว่าแบรนด์นั้นนะมันสร้าง value หรือคุณค่าคือทำให้เราดูดีไปตามแบรนด์นั้นไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยครับในรายการที่อาจจะบอกว่าคุยกันสบายๆ นะครับมีเรื่องต่างๆที่อาจจะบอกว่าอยู่ในความสนใจของท่านผู้ชม วันนี้ ต้องเชิญเจ้าแม่ต้องพูดคำว่าเจ้าแม่เลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมคนมันจึงบ้าแบรนด์กันจัง นะครับ แบรนด์เนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้ไหม นะครับแล้วก็สินค้าที่เป็น ยี่ห้อดังๆ หลายๆคนบอกว่าติดยี่ห้อ อันนี้แหละครับคือแบรนด์ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ ก็พบสองท่านครับสวัสดีครับอาจารย์เชอรี่
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์เอื้อย
สวัสดี ค่ะ
ออกมาจากปลาบูทองนะเธอ
จากประจักษ์ปาบูทองค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไอ้เรื่องของแบรนด์เนี่ย มันเป็นมีความเป็นมาตั้งแต่โบราณโบราณยังไงบ้าง อาจารย์เชอรี่
อืม ถ้าพูดถึงแบรนด์จริงๆแล้วแบรนด์มันก็มาพร้อมๆกับการตลาดนะคะการตลาดถ้าพูดถึงการตลาดมันก็มาตั้งแต่อดีตนะคะตั้งแต่สมัย เริ่มมีการค้าขายกันเกิดขึ้นนะคะโดยทั่วไปการตลาดมันมี step ของมันอยู่ตั้งแต่ 1.0 ถึง 5.0 ในปัจจุบันนี้สมัย 1.0 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์มาก็ขายได้ ไม่ต้องสร้างแบรนด์
ครับ
นะคะแต่ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยน การแข่งขันก็รุนแรงขึ้นฉะนั้นทุกสินค้าหรือบริการต่างๆก็ต้องพยายามสร้างตัวตนขึ้นมาเราก็เลยเริ่มมีการสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยก็จะสร้างแบรนด์กับ position หรือว่าตำแหน่งผลิตภัณฑ์ในใจลูกค้าให้ชัดเจนขึ้นอันนี้ก็เป็น
อาจารย์เอื้อยเป็นคนติดแบรนด์ไหม
ถามจริงๆแล้วเป็นคนไม่ติดแบรนด์นะคะ
ทำไมไม่มีเงินเหรอ
ถ้าคำว่าติดแบรนด์จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงตรายี่ห้อที่มีเป็นแบรนด์เนมหรือที่คนเรียกแบรนด์เนมอะค่ะไม่ได้ติดแบรนด์ขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าติดแบรนด์ในมุมที่มองว่าแบรนด์นั้นมีความน่าเชื่อถือไหมหรือเราเคยมีประสบการณ์ในการใช้สินค้ายี่ห้อนั้นไหมแบบนี้มีอาการติดแบรนด์อยู่หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ brand loyalty หรือว่าความภักดีต่อแบรนด์นั้นแต่ความเป็นแบรนด์เนมหรือแบรนด์ที่มีชื่อเสียงราคาแพงๆเนี่ยสำหรับตัวเองไม่ติดเลยค่ะส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเรามองว่าเราไม่ได้สนใจสิ่งนั้นนะคะแล้วก็โอเคค่ะราคาก็อาจจะแพงเกินตัวเองไป
หรือว่าเราสวยเกินที่จะแบรนด์เนี่ยไม่ต้องอาศัยแรงดึงดูดจากแบรนด์ไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เชอรี่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยไม่สวยอ่ะแต่พอติดแบรนด์ขึ้นมามีแบรนด์ไอ้เสื้อก็แบรนด์กระเป๋าก็แบรนด์
ค่ะ
มันดึงดูดได้ขนาดนั้นจริงเหรอ
เออต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าแบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่สินค้าที่เราพอพูดถึงเรื่องของการติดแบรนด์เราก็คิดถึงตัวสินค้าที่มีแบรนด์สูงๆนะคะ Luxury Brand นะคะสินค้าที่ใส่แล้วรู้สึกว่าหรือถือกระเป๋าใบนี้แล้วฉันดูภาพลักษณ์ดี
อืม
อืมอืม
ดูรวย
อืมดูร
อืม
<laughs> ดู
วยใช่
อืม
ทรงคุณค่าดูเป็นเซเลบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจริงๆแล้วก็เป็น position เป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์นั้น
อืม
แต่พอเราไปถือของสิ่งนั้นก็เหมือนกับว่าเอาภาพลักษณ์ของสินค้าตัวนั้นมาเป็นตัวเราเอง
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของแบรนด์ด้วย
อืม อ้าวแล้วดาราเนี่ยถ้าพูดถึงดาราศิลปินดาราต่างๆทั้งหมดเนี่ยทำไมนิยมแบรนด์
ค่ะ แน่นอนค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะแบรนด์ก็จะสะท้อนภาพลักษณ์ นะคะ
อืม
luxury brand ทั้งหลายอะค่ะที่เป็นแบรนด์ตลาดบนๆที่เรารู้จักกัน
อืม
ต้องไม่ต้องเอ่ยชื่อกันดี
เออ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่อ
กว่าเนาะ <laughs> นะคะหลายหลายคนนาฬิกาเรือนหนึ่ง10 ล้านที่เราเห็นกันอยู่นะคะก็แสดงถึงสถานะ
อืม
อืม
ทางสังคมของคนคนนั้น
อืม
ไอ้ตรงนั้นดึงดูดได้แน่
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าบางคนเนี่ยใส่ของปลอมก็เหมือนของจริง
อืม
อ๋อ
คือแบรนด์นี่มันอาจจะมีเกรดใช่ไหมแบรนด์แท้ๆเลยของแท้
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
แล้วบอกว่าก๊อปเกรด A
ก็เกรดเอ
อ่า
ก๊อปเกรด B
เซินเจิ้น
อืม อืม <laughs>
หรือไม่ก็ หลายๆส่วนก็บอกแบกระดินน่ะแต่ดาราไปหยิบจากตลาดนัดมาเนี่ยแบกระดินบอกเฮ้ยของจริง
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันหลอกกันหรือเปล่า
อืม
เอ่อมันมีหลากหลายนะคะอาจารย์
อืม
แบรนด์จริงๆเลยเนี่ยก็มีอยู่แล้วแต่ว่าก๊อปเกรดเองก็อย่างที่บอกอะค่ะก๊อปปี้นะคะแต่เชื่อว่าคนที่ใส่เองก็น่าจะรู้แต่หลังๆเนี่ยเขาก๊อปเหมือนมากนะคะ
อืม อืม
อืม
จนคนที่ซื้อมาเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองใส่ของปลอมก็มีนะคะอาจารย์
ใช่ อืม
อืม
นะคะเพราะว่าบาง
คิดว่าของจริงใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
ค่ะก็เยอะเยอะแยะถ้าเราดูจากข่าวในโซเชียลเราจะเห็นเลยว่าหลายๆคนเนี่ยพอเอาไปเหมือนเอาไปเอากระเป๋าไปสปาปรากฏว่าไปจ้าเอ๋ค่ะไม่ใช่
อืม
อืม
หลงถือมาเนี่ยปลอมมาตลอดก็มีค่ะคือเนียนมาก
อืม
จันเอื้อย พอจะแยกได้ไหมว่าอันไหนของจริง แบรนด์เดียวกันเนี่ยนะอันไหนก๊อป A ก๊อป B จนกระทั่งอัดแบกระดิน
โอ้โห
แต่ถ้าแบกระดินกับไอ้ของแท้เนี่ยมันง่ายใช่ไหม
ถ้าถาม
แยกอะไรได้บ้าง
โหแยกยากเลยค่ะท่านถ้าเราไม่ใช่สายที่เป็นแฟนคลับหรือ FC ตัวจริงของเขาเนี่ยนะคะเราค่อนข้างจะแยกยากขนาดแม่ค้าแต่ละคนหรือว่าที่เป็นคนที่นำมาขายเนี่ยบางทียังแยกของตัวเองไม่ถูกเลยอย่างที่
อืม
อืม
เราเห็นข่าวเยอะๆกันเนี่ยค่ะลูกค้าซื้อไปลูกค้าบอกว่าเป็นของปลอมแม่ค้าก็ยังยืนยันว่าเป็นของจริงหลายเจ้าเลยนะคะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ FC ตัวจริงนี่เช่นอย่างคนรู้ที่แท็กนะคะแท็กก็จะมีการที่ปลอมได้อีกนะคะฉะนั้นแท็กจริงแท็กปลอมมีซิปมีอะไรโบเล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีเนี่ยของแท้กับของก๊อปเกรด
อืม
A เนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกถ้าถามส่วนตัวนี่บอกตรงว่าแยกออกยากมากต่อให้รีวิวหรือถามแม่ค้าตัวจริงก็ยังยากเลยค่ะในการแยกค่ะ
ไอ้ใบการันตีอ่ะแต่
ใช่ค่ะ
อืม
บางทีบอกซื้อจากร้านเลยนะเนี่ยการันตีมาอย่างเนี้ย เชื่อได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ใน ปัญหาเมื่อสักครู่ที่บอกว่าพอมันแยกยากอะค่ะ
อืม
เจ้าของแบรนด์เองก็ต้องพยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ทำให้มันมีคุณค่าขึ้นไม่ว่าจะตัว
อืม
packaging หรือตัวใบรับประกันนะคะถ้าออกจากร้านใบรับประกันเนี้ยก็ถือว่าชัวร์และอันนี้คือของแท้แล้วมันก็เหมือนอะไรนะบัตรรับประกัน
อืม
อืมอืม
อายุของเขา
คราวนี้มันจะถึงขนาดว่า กระเป๋ามาจริงนะ
ใช่
เวลาเจอสื่ออะไรต่างๆนะว่าฉันซื้อมาเอาใบรับประกันมาโชว์ขนาดนั้นมันเกินไปป่ะ
<laughs> อาจจะไม่ใช่แบบนั้นค่ะแต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจกว่านะคะ
อืม
อืมอืม
มีใบรับประกันที่สำคัญนะคะสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยเราจะเห็นว่าอัตราของมูลค่าของเขาเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะซื้อกระเป๋าถ้าไม่มีแบรนด์อาจจะแป๊บหนึ่งแล้วก็มันก็ตกรุ่นไปแต่ว่ายิ่งเก่ายิ่งคลาสสิกในกรณีแบรนด์เนมค่ะ
อืม เมื่อกี้เราคุยกันอาจจะบอกว่า
อืม
หลังกล้องเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็พูดบอกเอ้ยตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ย่ำแย่เลยไอ้แบรนด์มันทำไมยังขายได้อาจารย์
โอ้เราก็เห็นอยู่หลังโควิดที่ผ่านมานะคะก็
อัดอั้นเหรอไม่ได้ซื้อ
สภาพ <laughs> ใช่ใช่
อั้นอั้นใช่อั้นอั้นไว้เยอะอั้นไว้เยอะ
สภาพคล่องก็ด้วยนะคะแต่กลุ่มที่รายได้สูงอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
เขาไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่อาจจะกระทบน้อยฉะนั้น
อืม
อืมอืม
กลุ่มนี้เนี่ย ก็ยังตลาดแบรนด์ก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะคะก็ยังเติบโต
อืม
เราเห็นสินค้าหรือว่าดูง่ายๆก็คือ Luxury Brand ในบ้านเราเนี่ยเปิดสาขาเพิ่มขึ้น
อืม
เยอะเลยทีเดียว
อืม
อืม
เพราะรองรับขณะเดียวกันตลาดจีนนี่ก็เยอะมากเช่นเดียวกันค่ะจีนก็ชอบแบรนด์
อืม
ตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ยฝากมาถามนะครับในหลายๆครั้งที่รายการเราออกไปเนี่ย
ค่ะ
มักจะบอกว่าเอ๊ะอาจารย์คนที่เชิญมาเนี่ยแขกรับเชิญเนี่ยใช้แบรนด์อะไรบ้างไอ้นั่นจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า สักวันหนึ่งเนี่ยเชิญคนที่รู้เรื่องแบรนด์จริงๆเนี่ยเอามาแนะนำให้กับทางท่านผู้ชมเนี่ย ได้ไหมผมก็รับปากรับคำนะผมก็เห็นอาจารย์เชอรี่เนี่ยเจ้าแม่แบรนด์แหละ อาจารย์ถ้าจะสังเกตดาราก็ดีคนที่ใช้ทั่วๆไปก็ดีว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของจริง อาจารย์จะสะดุดตาที่ตรงไหนก่อนให้สังเกตตรงไหนก่อน
พูดยากนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ส่วนตัวแล้วก็จะไม่ค่อยไป
อืม
judge เขานะคะว่าเขาใช้ของจริงหรือไม่จริง โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เป็นคนติดแบรนด์เหมือนอาจารย์
อืม
อืม
เอื้อยเลยก็คือไม่ได้ติดแบรนด์แต่ชอบช้อปปิ้งแต่ว่าไม่ได้ติดแบรนด์ใดๆเป็นพิเศษนะคะ
อืม ไม่ใช่ว่าชอบ luxury brand ทั้งหมดเลย
ไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่ใช่ไหม
ไม่ติดแบรนด์
<laughs>
<laughs> ไม่ติดแบรนด์
แต่ก็ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินแต่
อืม
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เรามองคุณค่าบางอย่างสำคัญกว่าเราอาจจะให้ความสำคัญกับบรรยากาศของการไปเที่ยวกับครอบครัว มากกว่าการไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้
ไม่ตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัวยังสาวๆอยู่
ก็ไม่ติดค่ะ
มันไม่เคยแวบสักแวบหนึ่งแล้วบอกเฮ้ยเพื่อนเขาก็ใช้กันเฮ้ยถ้าเราใช้มันก็ดูดีนะ
<laughs>
ไม่คิดหรอ
ถ้าเราดูดีอยู่แล้วเราอาจจะถืออะไรก็
อ่า อะไรก็ดูดี
ดูดี
นี่เห็นไหมเนี่ยพูดกับคนสวยมันก็เป็นอย่างนี้นะ
อาจจะคิดเข้าข้างตัวเอง
คือมั่นใจตัวเองอยู่แล้ว
<laughs> นิดนึงค่ะอาจารย์
นิดหนึ่ง <chuckles>
คราวนี้ตามหลักเนี่ยเขาบอกว่า คนที่ถึงขนาดว่าติดจนแบบ ขอโทษเขาใช้คำว่าบ้าแบรนด์บ้า
อืมอืม
อืม
ยี่ห้อเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
เขาบอกว่ามันจะต้องมีการบำบัด นะฮะบำบัดก็คือเรื่องของการที่ว่าจะต้อง
อืม
ทำจิตให้ดี
ค่ะ
ตั้งสติให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าบางคนบ้าแบรนด์นี่หงุดหงิดเลยนะไม่ได้ซื้อไป ต่างประเทศถ้ามันไปช็อปยี่ห้อดังๆเหล่านี้ หงุดหงิดเลย ไอ้ตรงนี้ตามหลักของการตลาดซึ่งอาจารย์เนี่ยก็คลุกคลีอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันทำยังไงมันจึงทำให้คนเนี่ยเสพติดได้ขนาดนั้น
มันมีความสุข ความสุขเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าสนุกกับการเป็นเจ้าของในสิ่งที่ สังคมให้ค่านิยมไว้สูง
อืม
การเป็นเจ้าของการได้ครอบครองของที่อย่าง บางอย่างอะค่ะมี limited มีแค่
อืม
3ใบเท่านั้นในประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันโฆษณาเกินไปหรือเปล่าตัวนี้
ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งของเจ้าของแบรนด์เองที่
ส่วนหนึ่งใช่ไหม
อืม
ต้องการสร้างมูลค่าให้พรีเมียมมากๆหายากการมีจำนวนที่จำกัดก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแบรนด์ค่ะ
และการที่เขาบอกว่ายิ่งสะสมไว้นานๆแบรนด์บางแบรนด์นี้ราคาขึ้นหลายเท่าตัวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นเพราะอะไร
น้อยไงคะมีน้อยตลาดมีความนิยมสูงหายากเป็นของ
อืม
rare rare item นะคะ
อืม
ราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าจะบอกว่าสองคนนี้ไม่มีแบรนด์ ในใจเลยเนี่ยคงไม่ผมไม่เชื่อนะท่านผู้ชมก็คงไม่เชื่อ เคยใช้แบรนด์ ไม่ต้องบอกชื่อแบรนด์ ในเรื่องของเครื่องใช้ไม่ว่ากระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งเครื่องสำอาง อาจารย์เอื้อยใช้อะไรมากกว่ากัน
จริงๆจะเป็นคนที่เรื่องของจะเป็นเรื่องของเครื่องแต่งตัวค่ะรองเท้าอันนี้ติดแบรนด์เลยแล้วว่าเพราะว่ารองเท้าที่เราใส่เราจะเลือกแบรนด์นี้เท่านั้นเพราะเราใช้เขาและเรารู้สึกว่าเขากับเรามันเข้ากัน
อืม อืม
แต่ไม่ได้มองตรงที่ว่าเราใช้เขาเพราะยี่ห้อนี้นะคะหรือว่าเป็นมีคนบอกว่ามันดีหรือว่ามันแพงแต่เป็นเพราะว่าเราได้ทดลองใช้มันคือเขาเรียกว่า
อืม
customer experience นะคะมันคือการที่เราได้ใช้ได้มีประสบการณ์กับสินค้ามันเลยทำให้เราเชื่อในแบรนด์แบรนด์นั้นนั่นคือสิ่งที่มองว่าตัวเองจะใช้ยี่ห้อนั้นหรือแบรนด์นั้นอยู่ตลอดเวลา
อาจารย์เอื้อยเนี่ยต้องมีดาราในดวงใจ นะฮะที่เป็นไอดอลเลย
อืม
อย่างเช่นดาราผู้หญิงเนี่ย ใครอ่ะ
โอ้โห ค่ะ
ใครก็ได้เทศก็ได้
<laughs>
ใครก็ได้เทศก็ได้อาจจะ ย้อนวัยไม่ต้องกลัวว่า บอกชอบคนนี้แล้วเขาบอกอายุได้เลยไม่ต้อง
บอกไปปุ๊บ
มีอะไรในใจตอนนั้น
จริงๆจริงๆถ้าถามว่าดาราที่ชอบโหสมัยก่อนเลยนะคะถ้าแบบพูดออกไปหลายคนอาจจะแบบว่าฉันจำไม่ได้ชอบนางแบบคนหนึ่งค่ะคาร่าโพลสิต
อืม อืมชาลาพลสิทธิ์เฟี้ยวเดียว
อ่าค่ะ คือใช่ค่ะยุคนั้นมันนานมากนะคะนับนิ้วคงไม่พอละค่ะแต่ว่าด้วยความที่
อืม อืม
โดยภาพรวมอะค่ะเขาเป็นนางแบบแล้วเขาดูบุคลิกภาพดีฉะนั้นเวลาที่เขาหยิบจับอะไรใส่ในเสื้อผ้าหรือว่าการวางตัวเนี่ยทุกสิ่งอย่างเราดูแพงไปหมดสำหรับเขา
อืม เอาละพอมาถึงตรงนี้มีอะไรบ้างที่ใช้เลียนแบบเขา
อ่า โอ้ไปไม่ถึงค่ะ <laughs> คือพยายามมองในนี้ค่ะ ในส่วนตัวของอาจารย์เอื้อยเองจะมองว่าเวลามองเรื่องของแบรนด์เนี่ยไม่ได้มองที่ว่าราคาเท่าไหร่ แต่มองว่าแบรนด์นั้นนะมันสร้าง value หรือคุณค่า คือทำให้เราดูดีไปตามแบรนด์นั้นไหม เพราะว่าแบรนด์เนี่ยถ้าเรามองเมื่อกี้ที่อาจารย์เชอรี่พูดคำว่ามูลค่าเนี่ยเราจะหมายถึงเรื่องของราคาเนาะว่ามันแพงขึ้น
อืม
แต่แบรนด์บางอย่างที่เขาสร้างให้เราเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกเชื่อถือเขา ฉะนั้นบางทีถ้าเรามองว่าแบรนด์ยี่ห้อนี้ทำให้เราดูดีดูหรูดูแพงก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องใช้ตามยี่ห้อนั้นไปไม่ถึงจริงๆถ้าตามแบรนด์นั้น
แล้วอย่างเช่นกรณีบอกว่าถ้าเลือกแบรนด์ตรงนี้ก็รองเท้า
ค่ะ
นะเพราะว่าเป็นคนที่พิถีพิถันเรื่องนี้
อ่า ค่ะ
รองเท้าที่มีเป็นแบรนด์และชอบเนี่ย วิธีการใช้ทนุถนอมมากกว่าไอ้ที่ว่าซื้อมาแล้วก็เพื่อใช้จริงๆไหม
โหทนุถนอมมากค่ะเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวขัดเดี๋ยวเช็คส้นเดี๋ยวแล้วคู่หนึ่งนี่จะใช้ได้นานมากแล้วก็จะมีการเก็บใส่กล่องไว้ในตู้อย่างดีจะมี
ใช้เฉพาะงานอีกเหรอ
ยี่ห้อเดียว มีค่ะแยกงานแบบนี้จะใช้แบบนี้งานทางการงานเราก็แต่เราจะใช้แบรนด์นี้แหละแบบเนี้ยตลอด
ถ้างานรูทีนเนี่ยไม่ได้ใช้แน่ กลัวจะช้ำกลัวจะอะไรต่างๆอาจารย์ล่ะดาราก่อน
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหดารา
ช่องเราเป็นช่องดาราถ้าผู้ชมก็กำลังดูเลยเฮ้ยคนนี้แฟนคลับใคร
อ๋อถ้าจะพูดถึงดาราผู้หญิงนะคะแล้วก็รู้จักเท่าที่รู้จักนะแต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยติดละครเท่าไหร่ก็อ้ำมั้งคะ
ครับ โอ้อ้ำพัชราภาโอ้ยนี่
อ่าค่ะก็เป็น
อืม
ดาวค้างฟ้าเลยนะ
อ่า
ดารามหาชน
ใช่
นะคะก็เขามี character ที่ดูน่ารักแล้วก็มีด้วยโซเชียลมีเดียนะคะเปิดให้เราเห็นเขามากขึ้น
อืม
เราก็เลยเห็น character ของเขาไม่ใช่แค่เขาเป็นดาราในละครเท่านั้นแต่เห็นไลฟ์สไตล์ของเขาวิธีพูดของเขาวิธีคิดของเขา
อืม เพราะตรงนี้เนี่ยแน่นอนน่ะต้องอาจจะบอกสังเกตแบรนด์ที่เขาใช้
ค่ะ
อาจจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าหรืออะไรที่ติดใจสะกิดปุ๊บเลยเพราะเราสอนเรื่องแบรนด์อยู่แล้วอะนะไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เลียนแบบได้จากของ
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่เราต้องเลียนแบบนะ เอาตรงนั้นน่ะมาเป็นบทเรียนได้
เอ่อหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวของเขานะคะเท่าที่ดูเราเห็นเขาจากในโซเชียลมีเดียนะคะเวลาเขาออกงานอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเลือกแบรนด์ที่มันเหมาะสมกับงานอันนี้มันผูกรวมไปกับเรื่องของกาลเทศะกับการแสดงตัวในที่สาธารณะของเขาด้วยอันนี้น่าสนใจนะคะการเลือกชุดในงานแต่ละงานของเขาอะค่ะเขาก็จะมีคอนเทนต์ออกมาเราก็จะเออผู้หญิงคนนี้เขา
อืมอืมอืม
เขาดูน่ารักเนาะแล้วเขาก็มีวิธีคิดในวิธีการแต่งตัวเวลาเขาไปงานไปเล่นกีฬาหรืออะไรเขาก็จะมี character ของเขาชัดเจน
แน่พอถึง character ตรงนี้
ค่ะ
หลายๆคนบอกโอ้โหพอเชิญอาจารย์มาพูดเนี่ย ไม่มีเลยไม่ได้รู้เลยไอ้บางเรื่องที่ ผู้ชมอยากรู้ อย่างเช่น เวลาดาราที่แต่งตัวชเวิบชวาบ แม้ว่าจะเป็น ไอดอลที่ดูเรียบร้อยอะไรจริงเขาก็จะมีของเขา บางทีเขาเน้นที่หน้าอกบางทีเน้นที่อะไรต่างๆแล้วใช้เครื่องประดับใช้เครื่องอะไรช่วยเนี่ย ตรงนี้จันเอื้อยมองยังไง
จริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งในความเป็นที่เราเป็นดาราเราเป็นคนดังคนมีชื่อเสียงสิ่งหนึ่งก็ต้องเป็นการสร้างความน่าสนใจให้กับตัวเองกับเสื้อผ้าหน้าผมเนาะยิ่งถ้าเป็นเสื้อผ้าแล้วมีเปิดนิดโชว์หน่อยนะคะยิ่งช่วงหลังๆจะมีเสื้อผ้าประเภทที่คาดไม่ถึงว่าจะไปโฟกัสที่จุดนั้นอย่างเงี้ยเยอะแยะขึ้นมาแล้วก็
คาดไม่ถึงหรือคาดว่าจะต้องเป็น
คาด <laughs> ไม่ถึงว่าเขาจะกล้าใส่ออกมาด้วยซ้ำแล้วมันก็กลายเป็นการสร้างสิ่งที่ทำให้คนสนใจแล้วก็ชื่อเขาก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยงานสังคมงานนั้นกับเสื้อผ้าชุดนั้นนะคะแต่ถามว่าในบางมุมเนี่ยถ้าการโชว์เล็กโชว์น้อยของเขาอะนะคะและปกปิดพอที่เขาเรียกว่าในภาษาดาราเขามี safety ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังมองว่ามันยังดูดีค่ะมันยังมองเป็นศิลปะได้ยังมองเป็นความสวยงามได้แต่
ไม่มองว่าโป๊เกินไป
ไม่โป๊ค่ะไม่โป๊ค่ะเพราะบางคนสังเกตแล้วค่ะเช่นมาถึงหน้าอกมากๆแต่หน้าอกเขาจะมี safe นิดนึงมันก็ชัดเจนนะคะหรือ
ไม่ใช่มีเน้นอีกว่าติดเข็มกลัดอะไรต่างๆอีก
ไม่ต้องมาเน้นใช่ไม่ต้องแล้วค่ะแล้วที่สำคัญคือบางคนเนี่ยเขาดูจะออกว่าเหมือนจะโชว์แต่ว่าเขามีวิธีการวางตัวจัดท่ามันจะเลยจะไม่ดูที่ว่าดูโป๊เกินไป
แต่คุณอ้ำนี่ยังไงไงเขาก็มีอะไรดีที่จะโชว์
เนี่ย
ใช่ค่ะ
อาจารย์ตามมานะ
อืม
เขาก็อาจจะบอกว่าเวลาแต่งตัวอะไรเนี่ยต้องมาดู ถ้าเสื้อเขาใส่แล้วก็แหวะอกขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ย อาจารย์ลองวิพากษ์ตรงนี้สักนิดหนึ่งมาอะไรมันดูแบบ มันเส้นบางๆนะระหว่างโป๊กับเป็นศิลปะ
อืม
ที่ทำให้เกิดความสวยงาม อาจารย์ลองบอกตรงนี้กับท่านผู้ชมที่ว่าเอ้ย ขนาดนี้อ้ำเนี่ยรู้เลยว่าถ้าอ้ำออกมาเนี่ยจะต้องแต่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้บุคลิกเขาเป็นแบบนี้แต่รสนิยมในการที่จะเลือกอะไรเนี่ย ทำยังไง
คืออย่างคุณอ้ำเป็นดารานะคะเป็นนักแสดงนะคะแล้วก็อยู่มานานนะคะเขาก็มีภาพลักษณ์อันนี้ก็เป็นเรื่องแบรนด์นะคะแต่เราเรียกว่า
ครับ
personal branding ของเขานะคะที่เป็นทันสมัยนะคะเป็นผู้หญิงผู้หญิง
ครับ
อืม
นะคะมีความเป็นผู้หญิงมีความเป็นตัวของตัวเองยิ่งหลังๆเราเห็นว่าช่องทางในการสื่อสารออกมาเยอะเนี่ยมีความเป็นตัวเอง ไอการที่จะแต่งตัวชเวิบชวาบเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไม่โป๊นะคะ
ธรรมดาใช่ไหม
ค่ะดูสำหรับ
อืม ชินตาไปแล้ว
คุณเออใช่
ชินตาไปแล้ว
ไม่อาจารย์ดูในลักษณะที่ไม่ได้เป็นอาจารย์ใช่ไหม
ไม่อะธรรมดาก็
ไม่ไม่ไม่
ธรรมดา
ดูว่าเออก็
ธรรมดาใช่
คือ รูปร่างหรือ character หรือสรีระของ
อ่า
ใช่ใช่ไหม
เขากับชุดของมันไปด้วยกันได้
อืม
แล้วแสดงอาจารย์ไม่โบราณนะยังทันสมัยอยู่นะ
<laughs> มันไปด้วยกันได้ค่ะก็อันนี้การแต่งตัวเสื้อผ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ แบรนด์ของตัวคนคนนั้นดู
อ่าใช่
แต่ถ้าอย่างคุณอ้ำเนี่ย แต่งมิดชิดเลยแบบนั่นเลยมันคงไม่ใช่ใช่ไหม
ก็อยู่ที่
ได้อยู่นะ เคยมีได้อยู่ค่ะอืม
สถานะอยู่ที่สถานที่ที่เขาไปก็หลายหลายลุคนะคะที่เห็นเขาแต่งตัวได้ดีเวลาเขาไปในกิจกรรมต่างๆ
อืมใช่ ใช่ค่ะ อืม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 
ค่ะ ดีเลยค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแบรนด์ที่เฉพาะลักษณะบุคคล ที่โดดเด่นแน่นอน อาจารย์พูดถึงคุณอ้ำเนี่ยที่เป็นรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ย ชัดเจนทั้งนั้นก็แน่นอนล่ะนางแบบก็ยังเป็น แบรนด์ของตัวเขาเองที่โดดเด่น เพราะฉะนั้นถ้าจะแนะนำท่านผู้ชม ว่าแต่ละท่านที่กำลังชมอยู่เนี่ยก็มีทั้งรูปร่างผอมสูงหรือบางคนก็อาจจะเตี้ยหน่อยอะไรต่างๆหน่อยเนี่ย เรื่องของการสร้างบุคลิกที่จะให้เป็นแบรนด์ของตัวเองนอกจากความเชื่อมั่นที่ต้องมีแล้วเนี่ย มันมีหลักอะไรบ้างอาจารย์
โดย ใครก่อนดี
เดี๋ ยวตอบก่อนละกันนะคะ
ได้
ในมุมมองของเอื้อยนะคะ จะมองว่าถ้าในเรื่องของการสร้าง personal branding ตัวเองนะคะ สิ่งแรกเลยเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมเก็บไว้ก่อนเลย อยู่ที่การวางท่าและการวางตัว ไม่ว่าจะเนี่ยค่ะเนี่ยวางท่าเนี่ยค่ะถ้าเราจะนั่งถ้าเรานั่งแบบนั่งไปเลยตรงๆทื่อๆมันหลังค่อมเนี่ยก็จบละค่ะ
ไหนลองวางท่าดีๆสิ
แต่ถ้าเรารู้จักว่าจะวางใส่ส้นสูงมาแล้วมีวิธีการวางจะนั่งยังไงให้หลังตรง
อืม
หน้าตาเชิดแล้วก็ยิ้มเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือวิธีการเราจะพูดมือไม้เราจะไปยังไง อันนี้เป็นสิ่งแรกเรื่องของการวางท่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ไม่แล้วยิ้มบางทีมันฝืนยิ้มมันแหย่มันอะไรต่างๆอ่ะ
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราจะทำ personal branding ได้ตัวเอ้ยเองเป็นคนที่ยิ้ม
ต้องอินจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วการยิ้มเนี่ยมันจะออกที่แววตาค่ะ ถ้าเราไม่จริงใจเนี่ยตามันแข็งอยู่ละฉะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าทุกคนมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
ว่าอยากจะสร้าง branding หรือทำให้คนอื่นเนี่ยเขารู้สึกว่ามองเราในเชิงบวกได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากการวางท่าวางตัว เพราะว่าบางทีเสื้อผ้าเนี่ยเอามาประกอบสุดท้ายนะคะมันตัวสุดท้ายเลยนะคะถ้าเราด้วยบุคลิกภาพด้วยการวางตัว
อืม อืม
posture ไม่ดีท่าทางไม่ดี acting คุณไม่ผ่านเนี่ยต่อให้เอาคุณเสื้อผ้าแบรนด์เนมแพงขนาดไหน luxury brand ยังไงก็ไม่เกิด อันนี้มุมมองของเอ้ย
เอ๊ะมันดูคล้ายๆกับว่าเฮ้ยแบรนด์ตัวเองนี่แหละแบรนด์ตัวตนของตนเองเนี่ยมัน
อืม
เริ่มจะเหนือกับแบรนด์สินค้าต่างๆแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
อาจารย์แล้วครับเชิญ
มันต้องสะท้อนตัวตนออกมา
อืม
ทุกคนเชื่อว่าทุกคนมีข้อดีต่างกันนะคะแต่ละคนมี character พิเศษเราอาจจะท่านอาจารย์ก็น่าจะทราบว่าเอ๊ะตัวเองเด่นตรงไหน ดึงไอ้จุดที่เป็นความเด่นของตัวเองออกมา ถ้าเราพูดเก่งวิธีการพูดเราจะนำเสนอแบบไหน
อืม
ถ้าหุ่นเราดีเราสวยเราจะทำยังไงให้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นส่วนเสริมนะคะแต่จะทำยังไงให้ความสวยเราปรากฏออกมา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของแบรนด์ทั้งสิ้นค่ะแบรนด์ก็คือเรื่องของการ
อืม
วาง ภาพลักษณ์
อืม
ของเราลงไปในใจคนอื่น
อืม
อยากให้คนอื่นเห็นเราแบบไหน นั่นคือ Barnding ค่ะ
โอ้เสียดายเวลาครับท่านผู้ชมครับเรากำลังสนุกเลยผมเชื่อแน่ว่า ท่านคงไม่ได้มากับเราเนี่ยครั้งเดียว นะครับครั้งต่อๆไปเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้อะไร นะครับติดต่อต่างๆได้เลยนะครับในรายการของเราเนี่ยเรียกว่าเปิดกว้างตามใจท่านผู้ชมตลอดเลยนะครับเสียดายหมดเวลาแล้วครับสำหรับวันนี้เรา3คนลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ